แนวคิดของรถไฟหรูย้อนยุค Siam Grand Heritage Train 2025 หรือชื่อทางการว่า Blue Jasmine Luxury Rail Journey ได้สร้างความตื่นเต้นในวงการท่องเที่ยวไทยอย่างมาก เพราะนี่คือการยกระดับการเดินทางด้วยรถไฟให้กลายเป็นประสบการณ์สุดพรีเมียมที่ไม่เหมือนใคร ขบวนรถไฟนี้ถูกปรับปรุงมาจากรถไฟนอนญี่ปุ่นยุค 1960S ที่ถูกบูรณะใหม่อย่างประณีตและพิถีพิถันในสไตล์ไทยร่วมสมัย ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมเข้ากับความสะดวกสบายทันสมัย เพื่อมอบประสบการณ์สุดพิเศษให้แก่ผู้โดยสารเพียง 37 คนต่อเที่ยวเท่านั้นนี่ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่คือการเดินทางที่หรูหราและล้ำลึกไปกับเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยตลอดเส้นทาง การเดินทางด้วยขบวนนี้จะใช้เวลาทั้งหมด 9 วัน โดยเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่เมืองอยุธยาจากนั้นเดินทางต่อไปยังอุทัยธานี สุโขทัยและปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตลอดการเดินทางผู้โดยสารจะได้สัมผัสกับกิจกรรมท้องถิ่นที่คัดสรรมาอย่างดี เช่นการทอผ้าไหมการทำเครื่องปั้นดินเผาการแสดงพื้นบ้านรวมถึงการเยี่ยมชมสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของแต่ละเมือง ทุกจุดแวะพักยังมีการเตรียมที่พักระดับ Heritage Hotel ไว้อย่างประณีตเพื่อให้ทุกคืนเป็นคืนแห่งความทรงจำที่สมบูรณ์แบบที่สุด ภายในขบวนรถไฟนั้นถูกแบ่งออกเป็นหลายประเภทห้องพัก ตั้งแต่ห้องคลาสสิกที่ตกแต่งเรียบหรูมีพื้นที่พอเหมาะสำหรับผู้โดยสารคู่รัก ไปจนถึงห้องพรีเมียมและพรีเมียมสวีทที่มาพร้อมกับพื้นที่กว้างขวาง บริการบัตเลอร์ส่วนตัวและห้องน้ำในตัวทุกห้องตกแต่งด้วยวัสดุจากธรรมชาติ โทนสีอ่อนสบายตาและศิลปะไทยร่วมสมัยบรรยากาศภายในขบวนรถเต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงดนตรีขับกล่อมเบาๆ และการต้อนรับอย่างไทยแท้จากพนักงานที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี ขบวนรถยังมีห้องอาหารหรูที่พร้อมเสิร์ฟเมนูแบบ Farm to Table โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นสดใหม่รังสรรค์โดยเชฟชื่อดังผสมผสานรสชาติแบบไทยดั้งเดิมกับการจัดจานร่วมสมัย เพื่อให้ผู้โดยสารได้สัมผัสรสชาติที่ทั้งแปลกใหม่และคุ้นเคยในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีค็อกเทลบาร์พร้อมเครื่องดื่มหลากหลายชนิด บริการแบบ free flow ในบางช่วงเวลาโดยเฉพาะช่วงเย็นที่ขบวนรถเคลื่อนผ่านทิวทัศน์ของชนบทไทย ผู้โดยสารสามารถจิบเครื่องดื่มชมพระอาทิตย์ตกใน Observation Car ที่เปิดมุมมองแบบพาโนรามาได้อย่างไม่มีอะไรมาบดบัง สิ่งที่ทำให้ Blue Jasmine Luxury Rail Journey โดดเด่นกว่าเส้นทางรถไฟหรูอื่นๆ อย่าง Eastern and Oriental Express คือการออกแบบที่สะท้อนเอกลักษณ์ของไทยอย่างแท้จริง ตั้งแต่การตกแต่งศิลปะอาหารไปจนถึงกิจกรรมบนรถและกิจกรรมนอกสถานี ทุกอย่างล้วนออกแบบมาให้ผู้โดยสารได้สัมผัสและเข้าใจวัฒนธรรมไทยในระดับลึก ไม่ใช่แค่ผ่านการชมเท่านั้น แต่เป็นการมีส่วนร่วมแบบเต็มที่กับชุมชนในแต่ละจุดแวะพัก ขณะที่ E และ O เน้นความหรูหราสไตล์ยุโรป และการเดินทางระหว่างประเทศ Blue Jasmine กลับเลือกที่จะอยู่ในกรอบของประเทศไทย แต่ขยายประสบการณ์ให้ลึกและกว้างกว่านั้น การเดินทางด้วยขบวนนี้จึงเหมาะกับนักท่องเที่ยวที่แสวงหาความหมายของการเดินทางมากกว่าแค่การไปถึงจุดหมาย ราคาของการเดินทางแม้จะค่อนข้างสูง แต่เมื่อเปรียบเทียบกับประสบการณ์ ความเป็นส่วนตัวและบริการแบบ All Inclusive ที่ได้รับแล้วถือว่าคุ้มค่าและเหมาะสำหรับการเฉลิมฉลองโอกาสพิเศษ หรือการพักผ่อนที่ต้องการความสงบหรูหราอย่างแท้จริง Siam Grand Heritage Train หรือ Blue Jasmine Luxury Rail Journey จึงไม่ใช่แค่รถไฟอีกขบวนหนึ่งในไทย แต่มันคือสัญลักษณ์ใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ผสมผสานกับความหรูหราได้อย่างสมบูรณ์แบบ และพร้อมแล้วที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติในปี 2025 ที่จะถึงนี้